แล้ว
ได้ดอก
โอ้
บ่ได้ดอก
ปาดตานี่เด็กน้อยยังอายเด้อพี่น้องเพิ่นเฮาบ่ได้ใส่แว่นเลยเพิ่
แว่นก็บ่ได้ใส่นะครับ
โอ้ยใส่
นแย่หูฟื้มได้
หูโจงโป่งอยู่เพิ่นพุ่นน่ะ
ยาย
เนี่ย เว้าเย้ยลูกหลานเถอะเนาะ
นนทิยานี่บ่ได้ใส่แว่นนี่บ่ได้กินเลยเด้อนี่พี่น้อง
ลูกหลานนี่ต้องใส่แว่นนี้จะไปได้
ยายว่าหู้จงปงอยู่พะนะ
มันหูใหญ่อยู่ เอาแม่นหูฟื้ม35เนาะ
แม่สองแม่ร่วมกันอายุเท่าไหร่แล้วคะ
100 กว่าปีบ่ครับร้อยเท่าใดพอ
บ่ดอกน้อยๆนึง
160บ่
เท่าไหร่คะแม่
น้อยๆนึงเนาะ ได้ก็ได้77นี่แล้ว
อ๋อ 77 บ่แม่น
ได้ 77ยายนี่ได้เท่าใดครับเนี่ย
แม่เท่าไหร่คะแม่
60 60นี่นะ
60
ได้ 60 137 ปีรวมกัน
60 60
แม่77บ่ได้บอกเลขลูกตัว
บ่ได้บอกเด้อายุเด้
อายุนะครับ
ออก77 ปัจจุบันนะ
ถ้ามันออก 77 นั่นเด้
เนี่ยเพิ่นว่ากันผู้เฒ่ามาอีหลีกับสายตาดีขึ้นนะครับคันกาย60ไปแล้วเพิ่นว่าบ่ต้องใส่แว่นนะครับ
ลูกหนึ่งข่าวยามมื้อเช้าพุ่นละเธอ
เจ็บอัน
อ๋อ เขาให้ย้ำเศร้า
โลกาทวนทวนเลยบอกค่ะสามเขา
โอ้ยอีหวานได้อันสามมัดแม่ได้10พุ่นแล้ว
ป้าลูกไผ่ยังอาย
เก่ งเนาะ
โอ้ยเอ็นบ่เส้นต้มบ่สุกแม่อีหวาน
มาสมัยเก่า
เพิ่นเป็นยาแม่หวานเด้อค่ะนะคะ
นะ
จ้า
แม่หวานนี่ก็เป็นเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนของนนทิยานะคะนนทิยาถึงเอิ้นแม่นี่
โอ้ยคือโชคดีแท้ได้
โชคดีซะติ
บ่ได้เอิ้นว่าเฒ่าเด้อค่ะเอิ้นในนามเพื่อนกัน
ได้งานขยันขันแข็งปัน
นะคะ
บ่ขยันเด้อ
แม่หวานเป็นลูกไผ่นี่เป็นยาเวลาลกกายาได้10มัดลูกไผ่ได้3 มัดแม่
สายเงา ลูกไผ่ได้สามงาได้10สั้นโลกาแค่นี้
มันบ่เจงมันเฮ็ดจังซี่
งานพื้นฐานผู้เฒ่ามาแต่กบตะเฒ่านะครับเพิ่นเลยเก่งงานพื้นฐาน
เพิ่นก็ใจดีดีอยู่กับลูกไผ่บ่เคยด่าลูกไผ่จักเที่ย
บ่ได้ดอกเวลาเขาหยังเขาใหญ่สุขดีแต่เขาใหญ่มากปืนเลี้ยงแล้วไม่ให้เฮาใส่แหม
นะคะ แม่
ถ้าบุญหลายแต่ข่อยแหม
บุญหลายเนาะ
ปาดโอ
เออ
แม่นความคุณ
แม่น
้ย
ยายว่ากัน
ความข่อยว่าบ่
จำพ่อแม่หวานว่า
พระเจ้าเลี้ยงไงบ่แห้งแล้วเฮามีหน้าที่เอามา
เออ
อัน
ใส่ซื่อๆสำบายครับเนาะคุณ
เออมีแต่หน้าที่มาใส่ซื้อไม้บุญข่อยหลายตัว
แม่หวานว่าย่าก็ดีดีฮักปานแม่เจ้าของเพิ่นดีนะแม่ว่าซั่น
ดีตัวบ่ดีจังไดลูกเพิ่นเลี้ยงใหญ่ปาดดิโต สิไปด่าเขาเฮ็ดหยัง
เสียสิใหญ่ได้แม่นบ่คุณยาย
เออตัวสิเลี้ยงลูกแต่ใหญ่ปาดนำลูกไข่ก็ได้ให้ลูกหัวก็ได้หัวเนาะ โอ้ยก็อด
อืม
เก่งคือหยังนั่นน่ะนะ
เอาละเนาะ
ปลูกผักปลูกหญ้า บ่เศร้าจักเสียหัวตะไคร้อันหัวตะบ่ให้ไปก็เลยเป็นหำหามก็เลยบ่ไป
คันเวลาลูกเต้าห้ามบ่ให้ไปเฮ็ดเวียกเครียดว่าคุณยาย
ใครแต่เพิ่นบ่ไปเจียหมูบ่
บ่เครียดดอก
หา
บ่
แฮง
จังหนึ่งหามไปบ่ให้ก้นปูขากูตัวเพิ่นว่าขา
ไปขัวหอยเขาก็แพงแหมไอ้ขัวหอยกูไปได้กูมาได้ตัวว่าซั่นเนาะเขาก็แพง
นั่น ก็แพงแล้วเนาะมีแม่ผู้เดียวนึงเนาะ
วิ
ก็ญาติเมื่อยนั่นแหล้วลูกหลานก็ได้
สร้างเขาเพียนตายเขาก็สิบ่ได้เงินนั่นซื้อผักคือติว่าซั่นดอก
ว้าย ก็อยากให้เป็นอันอื่นน่ะเนาะก็อยากให้อยู่เป็นคนคงโยงนี่แหละเนาะ
ยายบ่มีแนวทางบ่ค่ะ
ลูกหลานก็แพงเขา
บ่มีแนวทางบอกเลขเด้
ไว้
คือบอกตาอยู่นี่ 77
ฝันดีจักเที่ยบ่คุณยายฝันดีเที่ยบ่
ไว้นอนก็นอนบ่ได้เนาะมันร้อนแม่แม่พ่อเอ้ยแม่เอ้ย
ว่า ว่า
อนฮ้อน
นอนบ่หลับเป็นตื่นมันฮ้อนหลาย
คือเพราะว่าเนี่ยอันลูกเต้าเอ้ยพากันหาเงินได้หลายๆซื้อแอร์ไม่แม่จะ
มีแล้ว
ก็ย้ายกับม่วนมวนเดี๋ยวสิถามแนวทางของแม่หวานนะคะได้ยินข่าวว่าแม่หวานได้แนวทางมากกับแม่ชีนะคะหางเดียวเลขแม่ชีเดี๋ยวหันไปคุยกับแม่หวานต่อนะคะ
หันไปคุยโลดอีกละ
นะคะ
เดี๋ยวก็สิตามแนวทางว่าที่รอทาง
มาตลอดบ่เคยพอแม่หวาน
เออ
ไปเสียหยามันบ่
ไปเสียหญ้าสมงหวัดดีจ้า
ไว้หาเงินมาซื้อวันไปคือซะลูกละ
ไปเสียหยาเดี๋ยวจะมาขาวแต่พี่น้องโอ้ยคนขาว
บ่มีเงิน
ตากแดดคักก็หยังนี่แดดแดดจ้ะล่ะฮ้อน
อืม
มันดำเหมือนแล้วล่ะตะกี้มันยัง
มื้อนี้ บ่มีงานชั่วโมงแมันบ่ค่ะ
บ่มีหลายมือแล้วเพราะว่ามีงานเขาเจ้าบวชหลานบวชหยังก็ไปซอยมื้อนี้ก็ไปซอยบ้านน้อย
ขาว
แล้วก็ไปซอยคุ้มใจทั้งพูนเขาเจ้าบวช
งานหลายเนาะครับช่วงนี้เนาะ
ช่วงนี้งานหลายช่วงทำบุญ
งานหลาย
เราสิมาตามแนวทางก็บ่ค่อยได้อยู่
เป็นน้อยเป็น งานแต่ง
บ่ได้อยู่จ้าเสีย
น้ำมันดีดแล้ว
บ่ว่างแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันฝนบ่ตกก็สิคันฝนตกมันสิบ่เห็นกันเลยล่ะ
บ่
เฮ็ดเวียก
โอ้เฮ็ดเวียกโรงงาน
เบอร์โทรก็บ่มีติดต่อบ่ได้เลย
ไปปลูกมันตัว
เออโทรศัพท์ห่างไหม
<laughs>
โทรศัพท์มันห่างมันหนาแตกเบิดแล้วก็เลยบ่ได้ติดต่อกันเอาแต่เบอร์โทรหมู่ไว้ก็เลยว่าซื้อโทรศัพท์ยามใดจังสิเมมเอา
เราซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอจ้า
คือได้ยินว่าแม่หวานไปทำบุญใส่มากอะค่ะ
ไปทำบุญอีหยังก็ บ่ได้ที่แรกก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปทำบุญดอกไปเที่ยวเขียนอุบลรัตน์ก่อน ในใจก็เลยนึกว่าอยากเฮ็ดบุญ ก็เลยผ่านภูสิงห์มาหาละแม่นภูสิงห์กับผู้หยังมันภูสิงห์บ่
ค่ะ
ผู้กลุ่มข่าว
แม่น ผู้คุมเขากับผู้สิงห์อยู่นำ
ผู้สิงผู้คุ้มเขา
นั่นล่ะนั่นล่ะบัดนี้ก็เลยยกมืออธิษฐานในใจแล้วก็บ่ได้บอกสามีดอกว่าอยากเข้าไปอิหยังสิก็บ่ได้บอก
กัน
อืม
นะ บัดนี้สามีก็เลยเหลียวมาเห็นยกมือไหว้ก็เลยพาเลี้ยวรถ
อืม
ขี่ขึ้นไปเลย
อืม
ก็เลยไปทำบุญน่ะล่ะก็เลย ไป สร้างศาลานำเพิ่นบ่
ค่ะ
เพิ่นเลยให้หมายเลขบัตรมาแหม
ค่ะ
แม่ซี่เลยว่าโอ้ยแม่หันมางวดที่แล้วถือดินี่ เพิ่นก็เลยว่างวดนี้ให้ซื้ออีหยังก็งวดที่เพิ่นให้หมายเลขมันไม่หาเก้าเก้าแหม
หมายเลขบัตร599
เออ เพิ่นก็เลยให้พระมาองค์นึงนั่นล่ะ เพิ่นเลยว่าคันแม่นมางวดที่แล้วถือดินี่ว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยว่าอันงวดนี้ซื้อแตหาเก้าเด้อว่าซั่น
แม่ชีบอก
แม่น แม่ซี่เว้าแล้วเพิ่นก็
แม่ชีประจำอยู่วัดนั่นแม่นบ่ค่ะ
แม่นชีประจำอยู่วัดนั่นล่ะ เพิ่นบอกว่างวดนี้ให้ซื้อหาเก้าเด้อ
เพิ่นบอก อื
เพราะว่ามันเลขตัวเดียวกันเหมิดว่าซั่น
ม
อืม
เลขตัวหนึ่งมันออกแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมเพิ่นก็เลยบอก
อืม
ก็บ่ได้ฝันได้หยังโดนแล้วล่ะบ่ฝันจักเที่ย
บ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นเว้าขึ้นมาเองเลยแม่นบ่ค่ะ
เออเพิ่นเว้าขึ้นมาเองได้หางบัตรแล้วเพิ่นก็ประกาศซื้อหยังเฮานำมันส่วนนี้นะ คือมาไกลแท้น้อคืออั่น โอ้ยให้ซื้อหาเก้าเด้องวดหน้าเพราะว่ามันออกแล้วงวดว่างหันคันมางวดว่างหันเลยสิได้โชคเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นว่า
เออ
99ออกแล้วให้ซื้อ59งวด
เออ เพิ่นก็บอกตัวเดียวเด้อเพิ่นก็บ่ได้ว่าหาเก้าเก้าหาอีหยังเพิ่นก็บอกหาเก้าตัวเดียว
บอก59 ตัวเดียว
ก็บ่ทันได้ซื้อเดะแต่ว่าอั่น
เป็นกี่จ้า
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วหาเก้าเก้านี่เด้
เพิ่นแม่ชีบอกแม่หวานแตะมือใดเนี่ยค่ะ
2-3 มื้อนี่ล่ะมื้อก่อนนึงมื้อใดไปทำบุญนี่
มื้อวันศีลนั่นล่ะนะ
โอ
ซื้อไว้
้ ก็เลยซื้อหา99ไว้อีกแล้ว
เออแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามัน
เพิ่นให้หาเก้านี่ยังบ่ทันซื้อ
บ่ว่าทันได้ซื้อ
อืม
อันมาซื้อที่หลังนี่นี่พอดีได้หาเก่าๆก็เลยเอา แต่ว่าก็บ่ฮู้เนาะโศกไผโศกมัน
แม่นอยู่
เอ้ย ซื้อไว้ถ้าเทียถือถ้าเทียบ่ถือก็แล้วแต่นิมิตเพิ่นคือว่าแล้วล่ะดวงไผดวงมัน
จ้า
แต่ว่าให้ซื้อหาเก่าล่ะลองซื้อเบิ่งตัวเดียวหนึง
แม่ชีบอกให้ตามเลขหาเก้า
แม่นบ่ได้ฝันเด้
เพิ่นบอกแม่นบ่ครับ
เพิ่นบอกเลย
เออ
เพิ่นบ่บอกว่าบนว่าล่าง
บ่เพิ่นบอกซ้ำนั่นน่ะซื้อหาเก้าเด้องวด
เอา99 99นี่มันก็เคยออกมาได้ดีเนาะเลขมันเคยออกสองเทื่อแล้วเด้
ก็บ่ฮู้คือกันแหล้วเพิ่นว่าจัง
มันออกมาเทียนึงแล้วนี่เทียสองข่อยออกรถมา99นั่น
อืม
รถจอดอยู่หั่นที่
แม่ชีเพิ่นว่า99ออกแล้วงวดนี้ให้ซื้อหาเก้าเพิ่นว่าจังซี่
เหลือ59
เพิ่นบ่บอกว่าบนว่าล่าง
ก็เลยลงมาก็ทำบุญแล้วก็พากันลงมาแล้วฮ้อนฮ้อนนะบ่ได้คิดว่าสามีสิพาขึ้นเขาก็พาขึ้นไป
ก็สิเบิ่งแล้วก็สิว่า
ใจ ใจนี่อธิษฐานว่าโอ้ยผู้ขาสมาติดขัดแต่น้ออีหยังสินะในใจน่ะ
อืม
จะขึ้นไปเฮ็ดบุญจังซี่แม่ก็เลยได้ขึ้นไปอีหลีก็จักสิแม่นบ่แม่นดอก
แต่แม่ชีเพิ่นให้มาหางเดียวคือหาเก้าแต่ว่าเลขหางบัตรแม่หวานน่ะเป็น599นะคะ เลขแม่ชีบอกจริง ๆ คือหาเก้าหางเดียวนะคะ เพิ่นบ่ได้บอกว่าบนว่าล่างเพิ่นบอกว่าอย่าลืม
บ่ฝันจ้าเที่ยเดียว
อย่าลืมหาเก้านะคะ
บ่ฝันจักเทื่อนะครับ
อืม
เลข59นี่แม่ชีเพิ่นบอกให้ซื้อเนาะครับเนาะ
แม่หวานบ่ทันได้ลอตเตอรี่จักใบได้ใบเดียวคือ599
แม่น
59สิซื้อเอกชนบ่
59ก็สิซื้อจักสิซื้อลอตเตอรี่มันมีก็สิเอาลอตเตอรี่ล่ะคันบ่มีก็สิเอาเอกชน
บ่มีก็สิเล่นเอกชนล่ะติ
ว่าสิซื้ออยู่น่ะหาเก้าซื้ออยู่ดอกจักให้มันพอแต่ว่าเลขสองตัวคันซื้อมันได้หน่อยเนาะบ่คือเลขสามตัว
เอาสามตัวสิเอาตัวใดใส่ซั่นน่ะ
ไม่เอาหามาไว้ครึ่งได้บ่
อ๋อหาไว้เครื่องให้เป็นเลขหาบบ่
สิเป็นเลขหาบ่เป็น959ซั่นบ่
เป็นเลขหาบ
แม่หวานก็เว้าแต่มันแต่มัน
หาว่า
ว่าสองตัวได้น้อย
สองตัวมันได้หน่อยเดี๋ยวเอาไว้กลางๆดีบ่ซั่นในใจมักจังซั่น
อ๋อมา959
959พี่น้องมักกะซื้อน้ำกันนะครับเด้อเป็นเลขหาบนะครับ
บ่ได้ถือเลขจ้าเทื่อปีนี้อันถือ
ตั้งงวดอันที่ว่าอัน71เอาไปลงก็บ่ได้ซื้อมันบ่
เอ อง
วด17
งวดนี้ซื้ออันเป็นจังไดผู้แล้วเลขเจ้าของมันบ่ได้ฝันเนาะเพิ่นบอกมาเนาะเฮาก็สิ
แม่ชีเพิ่นบอกหางเดียวซื้อไว้
บอกหางเดียว แต่เข้ามาเอามาหางไว้ครึ่งๆมันก็หาเก่าคือกันแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่าจะลืมเด้อผีบอกหนคนบอกขึ้นนะ
อีหยังกัน66
59 69ซื้อไปนำกัน
อืมแม่น
งวดว่าหันก็ซื้อ69ก็บ่ถือก็ออก99
อืม อ้าวสรุปว่าในคลิปนี้เลขแม่ชีที่เพิ่นบอกแม่หวานหางเดียวคือ59นะคะแล้วเลขหางบัตรแม่หวานคือ599นะคะ
จ้า
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอบคุณแม่หวานหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทาง
จ้า
งวดนี้ก็ขอให้แม่หวานโชคดีนะคะ
พุ่นล่ะคันถือก็ไปทำบุญภูสิงห์
ไปพูดสิงน้ำกันมองเพิ่นบอกเพิ่นเนาะ
ไปหาแม่ชีนำกันบ่
มองเพิ่นบอกเพิ่นละ โอ้ไปพูดสิงบ่ได้ไปภูเขาบ่
ภูสิงห์บ่ที่ว่าบันได600